ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาไขข้อสงสัยกับคำถามที่มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับ สำหรับคำถามที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับสำหรับข้อสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเราไปนอนกลางทางรถไฟในขณะที่ขบวนรถไฟกำลังแล่นผ่านมา จะเกิดอันตรายอะไรไหมนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบพร้อมๆกันครับ สำหรับเส้นทางรถไฟในประเทศไทยซึ่งมีความกว้างเท่ากับ 1 เมตร ซึ่งเป็นความกว้างที่คนเราเนี่ยสามารถเข้าไปแทรกตัวอยู่ระหว่างรางได้พอดีนะครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือว่าความสูงของรางรถไฟกับความสูงเหนือสันรางของสิ่งที่เคลื่อนที่ผ่าน นั่นก็คือขบวนรถไฟนั่นเอง แต่ตัวแปรสำคัญนั้นก็คือขนาดความอ้วนผอมของคนคนนั้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าที่ใต้ท้องรถไฟนั้นมีอันตรายอะไรซ่อนอยู่กันบ้าง เรามาดูกันครับ ด้วยความเร็วของรถไฟที่เคลื่อนผ่านเมื่อสักครู่นี้ หลายคนอาจจะคิดว่าแหมแค่แป๊บเดียวคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง ทีนี้เราลองมาดูภาพรีเพลย์แบบช้าๆ ชัดๆ กันอีกรอบนะครับ แล้วมาดูกันว่าใต้ท้องรถไฟนั้นมีอะไรที่เป็นอันตรายกับเราบ้าง และสิ่งแรกที่จะต้องเจอในขณะที่ขบวนรถไฟเคลื่อนผ่านก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับ มันคือตะแกรงหน้ารถไฟ ซึ่งอยู่ด้านหน้าของหัวรถจักร หรือส่วนหน้าสุดของรถดีเซลราง ภาพนี้อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ลองมาดูภาพชัดๆกันครับ และนี่คือสิ่งที่อยู่หน้าสุดของหัวรถจักร หรือรถดีเซลรางนะครับ หรือจะเรียกง่ายๆว่ากันชนรถไฟก็ไม่ผิดนะครับ เพราะมันทำหน้าที่เก็บกวาดทุกสิ่งทุกอย่างที่คอยขวางเส้นทางรถไฟ และที่สำคัญคือ มันอยู่สูงจากสันรางเพียงแค่ 10 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นใครที่คิดจะเล่นพิเรนนอนบนทางรถไฟในขณะที่ขบวนรถไฟกำลังวิ่งผ่าน ก็คิดดูดีๆนะครับ แต่หากใครคิดว่าจะผ่านด่านนี้ไปได้แล้วก็ ลองมาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปกันครับ หลังจากที่หัวขบวนหรือหัวรถจักรได้เคลื่อนผ่านตัวเราไปแล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่จะต้องเจอแน่ๆก็คือเครื่องยนต์นั่นเอง และสำหรับเครื่องยนต์หรืออุปกรณ์อย่างอื่นบนหัวรถจักรของขบวนรถไฟนั้น ไม่ว่าจะเป็นรถดีเซลราง หรือจะเป็นหัวรถจักรก็ตาม อุปกรณ์หลายๆอย่างจะถูกติดตั้งไว้บริเวณใต้ท้องรถไฟนั่นเองนะครับ และถ้าโชคร้าย คุณอาจจะถูกน้ำมันเครื่องร้อนๆ อุณหภูมิใกล้เคียงจุดเดือด หยดใส่ผิวหนังคุณเป็นว่าเล่นเลยก็ได้นะครับ แต่หากคุณผ่านมันมาได้ แล้วคิดในใจว่า เอาละฉันคงรอดแล้ว มาดูเจ้าสิ่งนี้กันครับ สำหรับเจ้าสิ่งนี้ก็คือท่อลม ดูแล้วมันก็ไม่เห็นจะมีพิษสงอะไรเลยใช่ไหมครับ แต่เจ้าสิ่งนี้มันคือท่อลมระหว่างรถสองคัน ซึ่งมันจะต้องให้ตัวได้ และบางครั้งมันอาจจะหย่อนลงมาถึงปลายจมูกของเราเลยก็ได้นะครับ ทีนี้ก็ตั้งคำถามกันต่อว่า แล้วเจ้าท่อยางเนี่ยมันจะมีอันตรายยังไงกับเรา เอาละถึงแม้ว่าท่อมันจะเป็นยาง แต่บริเวณหัวต่อของมันเนี่ยคือเหล็กหล่อนะครับ ก็คือจุดที่ห้อยอยู่ต่ำที่สุดนี่แหละ และถ้ามันเกิดฟาดโดนเราขึ้นมา ในขณะที่ขบวนรถไฟกำลังแล่นด้วยความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ไม่ต่างอะไรจากการทิ้งค้อนปอนใส่หัวเราจากตึกสูง 10 ชั้นกันเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วใครที่คิดอยากจะไปนอนดูใต้ท้องรถไฟ ในขณะที่ขบวนรถไฟกำลังวิ่งผ่าน ก็เปลี่ยนความคิดสมัยนะครับสำหรับคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นวิทยาทาน และตอบข้อสงสัยสำหรับผู้ที่สอบถามกันเข้ามานะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ